สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจแล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้มาไลฟ์ให้ความรู้แล้วค่ะ พร้อมตอบคำถามค่ะ เจอกับพี่กัลนะคะ ช่วงเวลาประมาณเที่ยงครึ่งค่ะ กับปัญหาลูกดื้อ ต่อต้านพูดไม่ฟัง นะคะ ปัญหานี้พี่กัลอยากจะให้คุณแม่แยกแยะก่อนว่าลูกดื้อจริงๆไหม หรือเป็นเพราะว่าลูกไม่อยากทำในสิ่งที่เรา ต้องการ ที่เราเรียกลูกดื้อนะคะ มาดูว่าพฤติกรรมไหนที่สมควรให้ค่าแก่คำว่าลูกดื้อพูดไม่ฟังนะคะ เพราะว่า ลูกดื้อและต่อต้านเนี่ยจะแก้ยังไง แต่ก่อนอื่นต้องบอกว่า คือคุณพ่อคุณแม่ต้องแยกให้ได้ก่อนว่าลูกดื้อ เป็นปัญหาหรือเปล่า หรือเป็นแค่ลูกดื้อในที่นี้หมายถึงว่าลูกไม่ฟังในสิ่งที่พ่อบอก ไม่ทำในสิ่งที่พ่อแม่ทำ เพราะว่าเขาไม่อยากทำ เขาไม่ถนัดนะคะ เขา ไม่อยากทำในสิ่งที่พ่อแม่อยากให้ฟัง เช่นเขาไม่อยากเรียนคณิตศาสตร์พิเศษ แล้วพ่อแม่บังคับให้เขาไปเรียนอะไรอย่างนี้นะคะ มันเกิดจากสิ่งนี้หรือเปล่า ถ้าแบบนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ปัญหาลูกดื้อหรือลูกต่อต้านนะคะ แต่เขามีความเป็นตัวของตัวเอง แต่พฤติกรรมที่เป็นปัญหาที่กำลังจะพูดถึงในที่นี้คือ ลูกดื้อที่มีความ จัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ก้าวร้าวนะคะ ไม่สามารถใช้เหตุผลในการตัดสินใจเกินกว่าที่จะรับได้ค่ะ นักจิตวิทยานะคะ เขาทำการศึกษานะคะ เพราะทางด้านปัญหาและก็อารมณ์พฤติกรรมเด็กนะคะ ได้อธิบายของพฤติกรรม ที่เข้าข่ายว่าเป็นปัญหาในกรณีที่ลูกดื้อ ลูกต่อต้าน ลูกก้าวร้าว ลูกเกรี้ยวกราดนะคะ ที่เป็นปัญหาแล้วคุณพ่อคุณแม่ควรจะต้องวิตกกังวลและควรจะเครียด หนึ่งคือลูกแสดงพฤติกรรมเหล่านี้ค่ะ ดื้อต่อต้านเนี่ย อาละวาดก้าวร้าวเนี่ย เป็นประจำนะคะ จนครอบครัวไม่มีความปกติสุขค่ะ ไม่พูดคุยกันได้นะคะ หรือทำให้ขาดปฏิสัมพันธ์ในระหว่างวันด้วยกัน ก็คือมันส่งผลต่อครอบครัวนะคะ ในภาพรวมนะคะ ส่งผลกระทบต่อพ่อแม่พี่น้อง ความสัมพันธ์ของพ่อแม่พี่น้อง คือ ลูกต่อต้านดื้อจนพ่อแม่เองก็มีปัญหากันเอง พี่น้องก็มีปัญหากันเองแบบนี้นะคะ ลูกใช้พฤติกรรมที่ยั่วยุให้พ่อแม่โมโหถึงขีดสุดค่ะ เพื่อให้ตัวเองถูกลงโทษหรือเจ็บปวดนะคะ อันนี้แสดงว่าลูกเริ่มมีปัญหาแล้ว ทีนี้เราจะทำยังไงบ้างที่จะช่วยรับมือปัญหา ถ้าเกิดปัญหาเราดื้อจนไม่ไหว มีครอบครัวมีปัญหาไม่ปกติ เราจะรับมือยังไงนะคะ นักจิตวิทยาได้บอกมาด้วยกันทั้งหมดพื้นฐานเนี่ย6ข้อไปฟังกันนะคะ อุ๊ยวันนี้ทาง TikTok เขาเยอะ เดี๋ยวช่วงท้ายตอบคำถามนะคะ เดี๋ยวไลฟ์ความรู้กันก่อนนะคะ อ๋อ ของแม่ปุ้ยลูกสำลักนมนะคะ เดี๋ยวช่วงท้ายนะคะ เดี๋ยวต่อจากเรื่องนี้มาฟังหลักจิตวิทยา 6 ข้อก่อนเลยนะคะ ที่เราควรจะทำเพื่อแก้ปัญหาลูกดื้อลูกต่อต้าน ข้อแรกค่ะ เราต้องสร้างความอบอุ่น ไว้วางใจซึ่งกันและกัน ทำให้ลูกรู้สึกปลอดภัยค่ะ ในครอบครัวค่ะ เราต้องให้เขารู้สึกว่าอยู่บ้านแล้วเขาเป็นตัวของตัวเองได้นะคะ ไม่ได้ทำให้อยู่บ้านแล้วรู้สึกว่าเขาหวาดกลัวกลัวโดนพ่อแม่ดุตลอดเวลาอย่างนั้นไม่ใช่ค่ะ ข้อที่2ค่ะค้นหาจุด แข็งหรือจุดดีของลูกไว้นะคะ เด็กทุกคนไม่เหมือนกันเด็กทุกคนมีข้อดีต่างกันนะคะ การชมลูกที่ข้อดีของจะช่วยแก้ปัญหาพฤติกรรมลูกได้ค่ะ หรือชมที่พฤติกรรมที่ลูกทำดีนะคะ บางทีเวลาเราเลี้ยงลูกเนี่ยบางทีข้อเสียมันเห็นชัดแต่จริงๆแล้วเราต้องพยายามค้นหาข้อดีแล้วชมนะคะ เพื่อให้เขาเกิดพฤติกรรมที่ดีในอนาคต เช่นลูกช่วยแม่เก็บผ้าบอกว่าโอ้โฮขอบคุณมากเลยลูกหนูมีน้ำใจมากเลยช่วยแม่เก็บผ้า โอ้โฮพับผ้าห่มเรียบร้อยเลย แม่ชื่นใจจังนะคะ โอ้โฮหนูมีความรับผิดชอบมากเลยทำการบ้านเสร็จโดยที่แม่ไม่ต้อง เตือนหนูหรือบอกหนูเลยนะคะอันเนี้ย การพูดแบบให้กำลังใจนะคะถ้าลูกอยากทำอะไรก็ลองให้กำลังใจลูกว่า เอาเลยลูกนะไม่ลองไม่รู้ลองทำดูว่าลองทำได้นะ ปลอบโยนผิดเมื่อลูกผิดหวังผิดพลาดไม่เป็นไรลูก เราทำเป็นครั้งแรกเองเดี๋ยวครั้งต่อไปมันต้องดีขึ้นลองทำใหม่นะแค่นี้หนูก็พยายามมากแล้วหนูพยายามสุดแล้วถ้าหนูยังทำไม่สำเร็จไม่เป็นไรลูกอะไรอย่างงี้นะคะ เสริม การใช้วิธีการเสริมจุดแข็งการให้กำลังใจแบบที่การพูดไปเนี่ยมันทำให้ปรับพฤติกรรมได้ตรงกันข้ามกับการใช้การดุด่าว่ากล่าวหรือการทำโทษนะคะมันจะไม่ได้ผลในทางไปดุด่าว่ากล่าวหรือ แบบบังคับให้เขาทำพฤติกรรมดีๆเนี่ยมันจะไม่ได้ผลเท่ากับการที่เขาได้รับการชมเชยนะคะ3ค่ะใช้วิธี การที่แบบเข้าใจและเมตตาธรรมค่ะ ยังไงนะคะเราต้องเวลาที่อยู่บ้านสื่อสารกันเทคนิคการสื่อสารที่ดีนะคะ เป็นประโยชน์กับลูกกับพฤติกรรมลูกเราต้องแสดงท่าทางเวลารับฟังลูก นะคะด้วยการยอมรับเช่นพยักหน้าสบตาฟังอย่างตั้งใจไม่ทำอย่างอื่นไปด้วยนะคะ พูดกระตุ้นให้เขาพูดต่อหรือว่าตัดสินใจเช่นยังไงนะ ไหนเล่าต่อซิแม่กำลังฟังอยู่ไหนเล่าสิลูกอะไรอย่างงี้นะคะไหนเล่าให้แม่ฟังซิอะไรอย่างงี้นะคะรับฟังอย่างเข้าใจนะคะ รับฟังอย่างเข้าใจแล้วก็รับฟังอย่างคุณภาพด้วยก็ต้องวางมือถือ นะคะฟังลูกนะคะ บางคนฟังเล่นมือถือด้วยฟังด้วยไม่ได้นะคะ4คือสอนการควบคุมอารมณ์กับลูกนะคะโดยที่พ่อแม่นะคะก็ต้องย้อนดูตัวเองก่อนว่าเราควบคุมอารมณ์ได้หรือยังนะคะอย่าประชดประชันเสียดสีนะคะก็คืออย่าใช้อารมณ์ในการพูดคุยกับลูกนะคะ ข้อต่อไปข้อที่ 5 พ่อแม่ต้องตกลงกันเรื่องวินัยและกติกาในบ้านให้ไปในทิศทางเดียวกันอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้นะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ ต้องคิดไว้เสมอค่ะเด็กคือผ้าหลากสีอย่าเอาลูกของเราไปเปรียบเทียบกับลูกคนอื่นนะคะข้อดีข้อเสียของแต่ละบ้านไม่เหมือนกันค่ะบางคนซนมากบางคนซนน้อยบางคนมีพลังเยอะบางคนพลังน้อยบางคนเลี้ยงง่ายไม่เหมือนกันค่ะเรามีหน้าที่ทำความเข้าใจ พื้นฐานของอารมณ์ลูกและก็ปรับการเลี้ยงดูของเราให้ตามพื้นฐานอารมณ์ลูกค่ะเราไม่ไปเปรียบเทียบลูกบ้านสิเรียบร้อยเลี้ยงง่ายจังอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะอันนี้ต้องระวังนิดนึงคือเผลอพูดโดยที่ คิดว่าเขาไม่ได้คิดอะไรแต่เด็กเขารับรู้นะคะอันนี้ฝากไว้นะคะต่อไปมาทีนะคะขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะ สวัส